กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศกลับมาพบกับดาอยากด่าตอน 24 มิถุนาวันชาติใคร วันชาติไทยค่ะพี่น้องคะ 83 ปีที่ผ่านมานะคะคนไทยและคนทั่วโลกได้รับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบอบประชาธิปไตย 83 ปีแล้วค่ะแต่วันนี้เป็นยังไงคะประเทศไทยก็ยังปกครองโดยระบอบเผด็จการศักดินาเบ็ดเสร็จนะคะมีไทยเหี้ยทหารเป็นอันธพาลครองเมืองอยู่แบบเผด็จการนะคะแล้วยังไงคะเพียงแค่1 ปีค่ะพวกเหี้ยๆของพวกมึงเองนะก็ออกมาถล่มไอ้เหล่ค่ะอย่างเช่นไอ้สงฟันดำนะคะไอ้ผู้ดีแต่เหี้ยรัตนโกสินทร์นะคะอนันต์ปัญญารชุนออกมาว่าไงรู้ไหมคะพี่น้องออกมาบอกว่าการใช้มาตรา 44 เนี่ยนะคะกดขี่ข่มเหงประชาชนเอาไว้ปิดหูปิดปากไม่ให้ลุกขึ้นมาต่อต้านแต่นั่นคือความสงบแค่เพียงผิวเผินแต่ความอึดอัดของประชาชนทั้งประเทศมันยังอยู่ภายในและก็มองไม่เห็นอนาคตของประเทศไทยแล้วยังไงคะมึงทั้งสองตัวเห็นต้องตรงกันก็คือเรื่องเศรษฐกิจดิ่งเหวนะคะโงหัวไม่ขึ้น การค้ากับต่างประเทศเป็นยังไงถูกต่อต้านยังไงรู้อยู่แล้ว เรื่องสังคมประชาชนอดอยากทำมาค้าขายไม่คล่องนะคะเป็นหนี้สินครัวเรือนเป็นหนี้สินทั้งหนี้สินเขาเรียกว่าหนี้สาธารณะก็มากมายนะคะปัญหาเยอะแยะไปหมดนะคะและที่สำคัญที่สุดนะคะเรื่องของต่างประเทศเขาก็บอยคอตมากมายเราก็รู้อยู่แล้วแต่ที่สำคัญที่สุดนะคะพี่น้องทั้งเฮียสองตัวนี้นะมันคิดตรงกันคือมันกลัวโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะข่าวสารทางด้านโซเชียลเน็ตเวิร์กแต่มันใช้วาทกรรมค่ะพี่น้องมันบอกว่า ความมั่นคงถูกบ่อนทำลายจากภายในและภายนอกประเทศจากพวกกูใช่ไหมกับการที่กูส่งเสียงทั้งในและนอกประเทศในเรื่องของความจริงและที่สำคัญพี่น้องคะความเหี้ยของมันวันนี้มันสารภาพกันออกมาแล้วค่ะ ไอ้สงฟันดำบอกว่าการเมืองผูกขาดด้วยอำนาจปืนการเมืองผูกขาดด้วยอำนาจปืนแปลว่าเป็นเผด็จการใช่ไหมไอ้เหี้ยแล้วไอ้ผู้ดีแต่เหี้ยบอกว่า ต้องทำประเทศสู่ระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงต้องทำประเทศสู่ระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงยอมรับว่าเป็นเผด็จการนะมึง แล้วสร้างความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจทุกภาคส่วนได้รับประโยชน์เท่าเทียมกันได้รับประโยชน์เท่าเทียมกันระบอบประชาธิปไตยจะออกเหมือนกับงาช้างออกจากปากหมาของพวกมึงเป็นไปไม่ได้แล้วมึงยังมีหน้าด้านบอกว่า ต้องปกครองด้วยหลักนิติธรรม rule of law ไม่ใช่ rule by law ที่มึงเขียนตามใจชอบมากดขี่ข่มเหงประชาชนและที่สำคัญที่สุดมึงตกหลุมติดลมคำว่าทักษิณระบอบทักษิณมึงบอกว่าต้องทำลายระบอบทักษิณในเมื่อมึงบอกว่ามึงอยู่ในระบอบเผด็จการเหี้ยๆของมึงอยู่วันนี้ระบอบตรงกันข้ามกับมึงคือระบอบประชาธิปไตยระบอบทักษิณคือระบอบประชาธิปไตยแล้วมึงจะบอกว่าแก้ปัญหาประเทศโดยการยึดพาสปอร์ตถอดยศเขายึดเครื่องราชนะแล้วก็ยัดมาตรา 112 อย่าให้ตลอนไปทั่วโลกอย่าว่าแต่นายกทักษิณเลยพวกกูมึงยกเลิกพาสปอร์ตกูก็ยังไปไหนมาไหนได้เห็นไหมไอ้เหี้ยแล้วเป็นยังไงมึงยกเลิกพาสปอร์ตเพื่อที่มึงจะให้เขาส่งผู้ร้ายข้ามแดนมาวันนี้จำกัดพื้นที่กูเหรอไอ้เหี้ยเหล่มึงก็ออกมาบอกเองบอกว่า คือไม่รู้เขาจะส่งมาให้ไหมนะเพราะเขาถือกฎหมายสิทธิมนุษยชนไม่ใช่กฎหมายแบบเราก็กฎหมายเหี้ยๆเผด็จการของมึงไงไอ้ควายกูขอบอกเลยนะ หมดเวลาที่จะย้อนอดีตหมดเวลาที่จะหลงยุคอยู่ในประวัติศาสตร์อดีตอีกต่อไปวันนี้เราต้องมองไปข้างหน้าเราต้องก้าวไปข้างหน้าเราต้องไปให้ทันโลกเราต้องอยู่ในโลกร่วมกันโดยที่ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมร่วมกันดังนั้นองค์กรเสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยจะร่วมกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะคะเราจะลุกขึ้นมาสะสางนะคะสิ่งที่คั่งค้างจาก คณะราษฎรทำเอาไว้นะคะเราจะสร้างประชาธิปไตยด้วยมวลชนประชาชนและ ความเป็นเสรีชนเสรีไทยของเราเราจะลุกขึ้นมา เปลี่ยนแปลงประเทศไทยหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงให้เป็นอำนาจของประชาชนที่แท้จริงที่จะมีอำนาจในประเทศนี้นะคะชู3นิ้วสวมเสื้อขาวเรียกร้องเสรีภาพความเสมอภาคพลาดอนภาพร่วมกันค่ะ24 มิถุนาค่ะสวัสดีค่ะ